สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ในวันนี้ นี่กำลังแม่กำลังเฮ็ดข้าวหลามครับ ข้าวหลามนะ นี่นี่คือ บั้งข้าวหลามนะ อันนี้เฮ็ดกินครับผม นี่คือเฮ็ด เฮ็ดกินเองครับ ข้าวหลามครับ ลักษณะที่เป็นเป็น ลำไม้ไผ่ครับ เป็นลำไม้ไผ่นะ เป็นลำไม้ไผ่ทั้งลำเลย แล้วก็เอามาตัดครับ เอามาตัดเป็นท่อนๆ แล้วหลังจากนั้นก็ ก็กรอกข้าวเข้าเข้าไปครับ กรอกข้าวเข้าไปเพื่อ จะเอาไปเผา อันนี้เป็นข้าวอย่างไรไหม
เอาเข้ามา
อ๋อ เป็นข้าวมาครับ
เอออันนี้เข้ามา
เป็นข้าวมา
เข้ามา
อันนี้เราต้องเอาข้าวไปหมาก่อนครับ
อืมมันไป
หมาก็คือเอาข้าวไปแช่น้ำครับ แช่น้ำเหมือน เหมือน เหมือน เอ่อ แช่จะเอาข้าวไปนึ่งครับ เอากวดใส่อั่น น้ำกะทิเลยบ่แม่
เออแม่เขาผสมกับน้ำกะทิให้มันเข้ากัน มันมันนะ
บ่
เออเอารูเบิ้นเฮ็ดอยู่วัดเบิ้นมีแต่ให้เข้าน่ะก่อน ให้เอา
อ๋อหายเข้าแล้วก็
เอาน้ำกะทิเทกู
อ๋อ
อยู่วัดมันไล่เด้เป็นสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยพุ่นเนาะ เฮ็ดบางวันบุญกฐินบางกี้น่ะ
สามสี่ร้อยบังนะ
อืม
ปาด
สามสี่ร้อยบัง สามสี่ร้อยบังพุ่นน่ะมันเป็นน้อยๆดิ
บ่
อืม จะได้ไปซื้อกะทิไหมแม่จะป้องนั้นเอามาให้ให้มันก็พอ
บ่พอ
อืมเอาเตากะทิกระป๋อง มาให้หยับมัน แม่ผสมกับเขาเลยเรา
ครับหลังจากนั้นก็ เอ่อกรอกกระทะกรอกกะทิลงไปครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการกรอกข้าวครับ โอ้ น้ำตาลคือลายด้วยไหมเนี่ย
อืมก็ยาวมันมีอันเดียวโลสุดท้าย
นี่ครับ หลังจากกรอกแล้วก็จะประมาณนี้ครับ
ถึงห้อมเมืองว่านพุ่นละบ่ต้องห่วงเลยน่ะ
<laughs>
<laughs> แม่ค้าเก่าเนาะ <laughs> ขี้
เอาใส่ให้มันเป็นยังไง
เอาเอาปกให้มันบ่ให้เขามันโดดออกมา
อ๋อ
ปกเขา ปกเขาไว้
เอาปกข้าวเพื่อจะให้เพื่อจะไม่ให้ข้าว ทะลุทะละออกมาครับ
อืมที่ทะลุออกมา ปกไว้ โอ้ปะเนี่ยเดี๋ยวแล้ว
เป็นขั้นตอนที่เสร็จสิ้นครับผม เสร็จสิ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปเผาครับไปนะครับ จะเอาไปเผา เดี๋ยวขั้นตอนนั้นก็ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับมี มีห้อยเก่าครับ มีห้อยเก่าที่เผาไปแล้วครับนี่ เผาจากรอบเราได้ไหม
สามสี่รอบแล้ว
เนี่ย
อืม
เผากินซื่อๆนะ
อืม แต่แม่บ่ได้เฮ็ดนำเขา
บอก
หาเฮ็ดจังเหลือน่ะ มีแต่เขาเฮ็ด
เอาเดี๋ยวปลามันจะบังเมื่อกี้วะ บ่งี้สำนักบ่งี้
สะใจบ่ว่า
เอาปานนี้ก็แล้วบ่งี้ เพราะว่าบางกระบอกมันก็พอดี
มีจะบัง มีจะบังมักไง
นี่
โอ้ยกินนั่นว่าแม่นนั่น
กินให้มันหนึ่งคน สองคน
<laughs> โอ้ยกินได้สี่ห้าคนมาตอนน่ะ
สามคนสี่คน
ฮะ
เออ
บังงี้ก็พอได้มันเหยาผมได้ไหมป้านะ
เออ
เอาไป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 เฮ็ดไปคนคน
ฮะ
อืม
เหยาผมมาไหมป้าวะ
ได้แล้วได้แล้ว
เคลียร์เคลียร์ไป
มันสิว่าอู้เขาทาเลยเหรอ สิว่านี่กีดเกียดีเหนียวตุยๆพุ่นเด้อ มันก็ลำจุ่มนะ เยอะเหงาเลยครับจุ่มนั้นเก่าฮอตพุ่นละรถเนาะ
เคลียร์มาเออเข้าห้องเดียวกัน
นี่ได้พอมึงเดียวกันเลย
แม่มัน
อืมพวกเราเกี้ยวไปพวกเรา เข้ากันนะ วิธีเขาลำเขาเขาลำมัน ขึ้นบ้านน่ะ
ห้ามไปก็เบ้าห้ามไปนะไปแปลนเอาใส่
ก็หมกคว่ำกับต่อมาตัว
คมแล้วหรือบ่สั่น เอามาฟังใส่กันตัว
บางนี้ไว้กลาง
เอาเอาเอาบังใหญ่ไว้กลางครับ
บางบางนี้ไว้กลางเอาเอาบางน้อยใส่ คอกก่อน เออบางน้อยใส่ก่อน
ก็หลากระบังก้อยบังในตัวใส่ขอกอ่ะ
มันไฟมันที่ที่กลางมันที่ทุ่มเข้ากันนี่เออ มันนี่ก็เราไฟมัน ล้มล้มล้มไหน ล้มมันนะ เอามาข้างนั้นไว้ก่อน
เฮ็ดสองคนยังบ่เบิดอยู่หมองผม หมองเขาอ่ะ
อืม
โอ้ยสิเบิดจังได
โอ้ยาวเนาะ
เบิดละ
ยาวเนาะ
ยาวอ่ะ
<laughs>
เอาละห้าบังสิบบังนึง
ขาย เขาเฮ็ดเพื่อกินบ่ได้ไปขาย
เฮ็ดเพียกินบ่ได้เฮ็ดเพียขายคือเขาเนาะ
อืมเขาเฮ็ดเพื่อขายอันนั้นเนาะ
คันเฮ็ดขายนี่เขาสิเฮ็ดเบิดเลยนะมันน่ะ
อืม
แต่ว่าบางสุ่มนี้นี่บ่แม่นทึกๆเด้อคันขายบักหลักร้อยขึ้น เนี่ย
อืม
บังลาบ่
เห็นบ่ตัวบางละห้าสิบบาทตัวตัวได้ซื้อกินบ่
<laughs> บ่
โอ้ ยขัดเดี๋ยวค่า
เออ
อะไรปะ
นี้นึง
โอ้ยน้อยๆเออ
หมดเลยปะ
เออหดไปฮะ
เออหดหดไปเรื่อยๆอย่าหดมึงเดียว
หดไปน้ำเอมันนะ หดมึงเดียวเด้ หดไปหดไปอ้อมไปอ้อมไป
ไป
เออจะใส่หลายไปทำมันสิยบ ค่อยๆใส่
พร้อม
อ๋อแล้วก็ทุบลง เออ
เออนั่นละหดแบบนั้นละวิธีมันนะ ให้ดินเจ็บ มันดินบ่เจ็บแล้วมันดินล้มแล้วมันไฟฮ้อนที่เขาบ่ได้มันล้มแล้วยานมันล้ม
ละฮะ
เออนั่นมันนะหดมึงบ่ฮื้อ
พอดีแล้วเสียตอมก็
อืม
สุกแล้วก็พอดีก็ได้เอาข้าวหลามไปกินอุดร
อ๋อ คือได้เป็นจุด
มันกินบ่ได้
มันจุดบ่ได้นี่มึงเดียวนี่บึ้มบ่ได้
มึงเดียวเลยจ้าเลยโอ้ยอย่ามองไหลมองไหลเอาไกล อย่าเอาไกลๆได้ฮะเอาไกลๆ
เฮ้ยบ่หัน
เอาพี่ปะ
เอ
เออ
อบ่ละบ่ละ
เออ อย่าเอาบ่ ละไปมันเดี๋ยว
มองบ่ได้มันที่ไม่ก่อนสุก
อืม เออโอ้ยโค้งบ่นะ นี่แหละ บุรพานมันต้องเฮ็ด เทลงเป็นกองไงนะ
เออมันต้องต้องให้ของนาๆอย่างน้อย
กองยังไง
เออพี่ วิธีมันน่ะ
ให้แม่ผมแล้วไปซื้อเอาจะเพื่อนผมไปซื้อจะเอาไปไปมันโซลานะ
อืม น้ำมันโซลาเด้ออย่าทำมันเป็นซีนมาเด้อ
มันมีอยู่เหียนนะ มันสิไปคิวยาคมอีก
อืมบ่ได้บ่ได้
ไม่จะเจอกันมือชนะอย่าไปมันไปเพชรทางไหนพวกเฮ็ดพี่กายนี่ต้อม
บ่จะจุดนี่เบื่อมผลแล้วนะ อย่าเฮ็ดจักเที่ยเป็นซินนะ
ยาคมอยู่ส่วนทั้งนั้นเรื่องมันน้ำมันบินซิน
เออ
โอ้ยอ้อมเบิดแล้วมันจูดทั้งนั้นแล้วเบิ่งมันไปเบิดบัดนี้ยาคมแม่
โอ้ย
งเกิดมันคิวกูเหี้ยบุ
อย่าเฮ็ดจักเที่ยเป็นซินนะ
เรื่องข้าวเนาะ
เอารถ
ใส่อีกอยู่บ่
มาน้ำมันเป็นเส้นมันเร็วอ่ะ
น้ำมันเป็นซินฟูลานหมดอยู่นี่ไปไหน
โอ้ สไลด์ไปนั้นไปเลย
โอ้
ฮะ
สไลด์ไปนั้นไปเลย
จุด เออ
ใส่อีกอยู่บ่
เอาใส่อีกใส่ใส่
ใส่
ว่าบ่ใส่มันบ่สุกดิแค่เดียวคนนี้
แค่เดียววันนี้เนี่ยกันใส่แล้วไฟที่ไปเอาโลใส่อีก
โอ้มันฮ้อน
ฮ้อนเขาเลยบอก
อ่า
เอามันไปพูด สลับนั้น
โอ้สามีมันบ่สุกง่ายเด้อใช้เวลาเด้อ
อืม แต่ว่าเขาเฮ็ดทุกวันนี้เฮ็ดเป็นเอาไอ้ไม้แล้วก็เอา
เออลาปะเนี่ยพอตามนั้นนะ
ค้างไว้มันบ่
อืมเอาละ
ก็ฟังไว้นี่ล่ะ
ทางวันนี้นะ
ฟังไว้นี่ล่ะ
นั่นดอก
ไปน้ำมันมาบ้านนะ
เอา เอาน้ำมันมาใส่แล้วก็ พอแล้วฮะพอแล้ว
อืม
โอ้ยไง
เขาเขาเขาลามแบบโบราณนะ
รอสักครู่
ถุงปุ๋ย
อ่า
ไปไปไป
ไป
อ่า
เออสั่นละอย่าถือฟังเขาแมงคักไหล
ไปมันหลับไปเออ ไปมันที่บ่ฮอดมันที่บ่ฮอดที่บ่ฮอด
ไปมาสิบฮอตเอาไว้มันฮอตกัน
มันที่บ่ฮอด
ฮะ
มันที่บ่ฮอดนี่น่ะให้มันฮอดเด้อพอพอ
ให้มันฮอตกันเด้อ
อ๋อ
เทไปจุดแล้วมันก็สิลามไปดอกเอง พอพอพอ
อ้อมห้าบ่อนหมดถือน้ำมันกับปลา
พอพอพอเออพอเออ บ่ฮอดดิบ่ฮอดดิมันออมเด้อ
อ่าเนี่ย
ไปบ่อยซื้อมาหน่อย
โอ้โหเป็นตั้งมาห้าสิบบาทเราบ่ไม่บ่น่ะ
ซื้อมาจากลอยหนึ่งเนาะคม
อ๋อพอแล้วพอแล้วจะสิเบิดเออ
เออเอาเคลื่อนมาเนี่ยเอา ห้อยเคลื่อนมองมันหน่อยนะ
เอาเอาพอแล้วเอาละเอาจี้ไปจี้เลยมันก็นั่นดอก
เอาวันนี้อีก
หัวน้ำมันเป็นเส้นไว้แมงตื่น
โอ้น้ำมันเป็นชิ้น
เอา
อุปกรณ์หาย
บ่ได้ บึ้มเบิดแล้วนะ
เอา กับไฟบ่มีเออมีอยู่
ใส่ดันตัวมันบ่ระเบิดดอกมันที่ได้จุดเป็นจุด
มันเพิ่มน้ำมันนั่นเนี่ยมันที่ค่อยลบไปเรื่อยๆเออ
จุดเป็นจุดจุดไปเลยเออจุดไปจุดข้างนั้นเลยข้างนี้เลย
ค่อยๆลามไปวะเต้
เออมันที่ค่อยลำกันติดกันดอก
ไปจุดอีก จุดไป
ครับ
ไป
เผาข้าวหลามครับ
วิธีการเผาข้าวหลามครับ
อืม
อ่า
นี่
ก็อยากได้ขวดก็มาไว้กิน ว่าน้ำก็จะต้องกินน้ำ
อู้คันคันในไม้แล้วมันคือสูงใช่วะ
น้ำเอาที่เออลำที่
ฮะ โอ้ลมมันมาทางนี้ไหม
จุดบ่ได้บ่ได้ฟังเพีย
อู้ฮ้อนด้วยวะบัดนี้
เดี๋ยวมันที่ค่อยลามมา
เอาเอาน้ำอ่ะ อันอันอันนั้นเราเอาน้ำมาไว้เนี่ยมันลำมันเย็น
เออเอาเอาน้ำมาเตรียมพร้อมไว้
อุ๊ย ไปแล้วไปแล้วไปทางพุทธแล้ว
มัน
เอาทั้งนั้นเฮ็ดแล้วบ่ทั้งนั้นนะ ถ้าพี่มาพี่มาต่อพี่ก็ได้บ่เบิดเพีย
โอ้ยใส่ลงไปเนาะ
ใส่บ่ได้หรอก
บัดนี้ใส่ได้บ่ฮ้อนปะเนี่ย
บ่เป็นผู้ไหมเอาใส่มือกล่องไหม
ฮะ เด้ พี่ขี้เขาโคตรก็เหลือแล้วพี่ไม่เอา
เอาโอ้ยติดแล้วพูดอะ
แล้วบ่
ติดแล้วติดแล้ว
ฮะ
ติดแล้ว
จุดแทนนี้จุดพี่กรณ์จุดคุณกรณ์เนาะไล่พี่กรณ์ลงแบบนี้ป่ะนะ
เป็นยังดอก
อืมลมที่ตำตุ่มหากัน
มันคันมันแดงแล้วมันก็บ่เป็นยังมันนะกันมันอันไม่หมดแล้วนะ
ไปยังมันนะมันที่ค่อยแดง ค่อยติดไฟได้แล้วที่แล้วพอว่าได้มา ก่อนมันออกนะสบายปล่อยมันเลย เดี๋ยวมันก็สุกเอง
อ่ะ
โอ้ย
มันบ่ทันได้ดังพูดบ่ทันได้ดัง
บ่หัน บ่หันได้เปิดงานเถอะ
คือบ่ได้ยินเสียงพูดดิ <laughs> เผาแล้วดิ
ดูสิบันเล็งดูสิบันเล็ง
ที่เรียกอยู่นี่ล่ะ
ครับเป็นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนเติมไฟครับผม เติมไฟเพื่อ
โอ้ยบางเพิ่นเอาเบิดแล้วบ่เนี่ย
จะให้มันสุกไปครับ
เบิดแล้วเบิดแล้วเอาเลย
นี่ อันนี้เป็นขี้ขี้ข้าวโพดด้วยครับเนี่ย เป็นขี้ข้าวโพดครับ ก่อไฟออมเลย นี่ครับ หือ
เรียนอันนั้นบอก
ใช่ไหม
กาฬสินธุ์พิษ
แต่งหน้าจานได้ยัง
เก่งแม่สอบของโรงเรียนอันนั้นได้
ไป รอชิบานเลย
ทุกวันหรอก ให้มันติดเกิด หมด
ยานี่เหรอยาผมก็เฝ้าห้องเออเออเออนั่นน่ะ ที่ไม่ได้พูดกับเส้นเดี๋ยวมันจะมาไหล บ่แซ่บบ่กินนี่บ่เนาะ โอ้ยบ่แซ่บบ่แซ่บ
บ่แซ่บกันอยู่บุยบุยอยู่นี่
เออบ่แซ่บว่ากัดปุ้ย
ปั๊มอันปั๊มเพราะอันปั๊ม
ครับ
พาเบิ่งอันนี้ด้วยซิมด้วย อืมแซ่บบ่
จับเป็นคน
ได้ครับได้ได้
แล้วตัดคน โอ้รู้จักจังหวะมองกันละเนาะ เออ ตัดเจียวเลย สุกว่าผ้ามันก็
วิธีการปอกข้าวหลามนะครับ อย่างกันอย่างนี้นะ
เอา ความ
เดี๋ยวอยู่จากบ้าน
แล้ว
ฮะ
มันทำไปแล้วดิ
บ่บางโตนไหม
โอ้ บังเป่ามัน
ฮะ
ตาย
เออเขาสร้างเหมา บ่ได้ซื้อเขาจะไปเฮ็ดนะ ไหน เออ เที่ยวไปไปไปให้เขา สร้างมา
กล้องแจ่มสัตว์กี่อยู่เนาะ
โอ้ยเอารถนะนะหน้าไปเขาเห็ดเอารถ
อืม
จะไปเฮ็ดหยังเป็นเป็นบ่ ดูลูกของเขา
อันอันอย่างแบบเนี้ย
เนี่ย
ป๊อป โทรศัพท์นะอันอย่างขนม
วีโว่
ของ vivo
แอน
เอ้าของอีไนคือบ่แจ่มสิวะ
ตั้งเอาตั้งไว้แล้วก็เอาอ้อมอ้อมข้างมันนั้นแล้วก็เผา
ของอีไนมันรุ่นเก่าก็ มาเอา
ติดเยอะหน่อย
เนี่ยอ่ะซิมอ่ะซิมมานะหากันซิม หวานบ่มันบ่ ข้าวเป็น
อ่ะ
สามมื้ออยู่เนาะซิมก็ทำ
ครับ ไหม
ข้าวสามมื้อแต่ว่าสุกออกมามันพอบ่แบบมันบ่มีน้ำมันมันก็ได้อ่ะซิมดูกูนะไปให้ เราติดผมให้มาซิมซิม
เอาซีมหมดทุกคนนี่ล่ะซีม
มันบ่แซ่บบ่
มันต้องซีมมันก็ว่าที่บ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ
บ่หวานกัน
สองในสามบ้างนะ
บ่หวาน
สามบ้าง
อืมเสียบอยู่ครับ
แต่ว่า
บ่บ่
ไป